ปี 2516 พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระบรมราชโองการออกมา พระองค์ท่านพูดชัดเจนเลยว่าถ้าหากเราเนี่ยจะลากเส้นจากเกาะกูดมาว่าพื้นที่ในทะเลของไทยมีตรงไหนเนี่ยก็ให้ยึดตามหลักกฎหมายทะเลสากลคำถามก็คือว่า MOU 2544 เนี่ยเมื่อมันไม่ได้ยึดตามหลักพระบรมราชโองการเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นคนที่ทำ MOU ขึ้นมาได้อย่างนี้เนี่ยคนแรกที่ผิดคือสุรเกียรติเสถียรไทยคนที่สองคือทักษิณชินวัตรไปเซ็นรับรอง MOU ทำให้ MOU ตัวนี้กลายเป็นสนธิสัญญาไปผมไม่อยากจะใช้คำพูดว่าระยำมันไม่ดีแต่มันระยำจริงๆเพราะสายตามึงเห็นแต่ผลประโยชน์ใต้ทะเลที่ตกลงกับฮุนเซนจะแบ่งประโยชน์กันมึงไม่สนใจชาติบ้านเมืองเลยถ้ายังดึงดัน 2544 ผมพูดได้ไหมว่านี่คือขบวนการขายชาติยกอธิปไตยของไทยให้กับฝ่ายตรงกันข้ามถ้ายึดถือหลักพระบรมราชโองการ 2544 ต้องยกเลิกไปแล้ว